สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K.Mc Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
โอเคครับวันนี้เรามาดูเฉลยข้อสอบเข้าม.1 กันนะครับข้อที่1นะครับเขากำหนดให้ a มานะครับค่า a เนี่ยอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ แล้วก็กำหนดค่า b มาให้นะครับก็อยู่ในรูปของการคำนวณเศษส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วเขาถามว่า a ส่วน b เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูก่อนว่าเราจะสามารถหา a ได้ยังไงนะครับก็เริ่มเลยนะครับ a เนี่ยเขาให้มาในรูปของเศษส่วนนะครับก็คือ 4 ส่วนด้วย 1 ลบกับ1ส่วนด้วย2ลบเศษ1ส่วน2นะครับ น้องสังเกตนะครับตัว a เนี่ยมันอยู่ในรูปของเศษที่มันซ้อนนะครับเศษส่วนซ้อนลงไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการทำก็คือให้น้องทำจากข้างล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราลองคำนวณหาค่าของ2ลบเศษ1ส่วน2ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับพี่ขอโทษอยู่ข้างล่างนี้นะครับเศษ1ส่วน2นะครับเอามาลบกับเลข2ก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับได้เป็น4ส่วน2ลบ1ส่วน2นะครับก็จะได้ออกมาเป็น3ส่วน2นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนตัวสีเขียวเนี่ยให้มันกลายเป็น เศษ3ส่วน2นะครับเศษ3ส่วน2นะครับน้องก็เปลี่ยนเลยนะครับพี่เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเศษ3ส่วน2นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสังเกตต่อนะครับว่าตัวนี้นะครับ มันอยู่ในรูปของการหารนะครับ1หารด้วยเศษ3ส่วน2นะครับ ทดนะครับ1หารเศษ3ส่วน2นะครับเราก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับดังนั้น เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้กลายเป็นอะไรครับ เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ พี่ลบเลยนะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นเศษ2ส่วน3นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คิดเลขกันต่อนะครับ ในส่วนนี้นะครับ1ลบกับเศษ2ส่วน3นะครับได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองทดกันนะครับ1ลบ2ส่วน3เนี่ยมีค่าเท่ากับทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็ได้เป็น3ส่วน3ลบ2ส่วน3นั่นเองนะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเศษ1ส่วน3นะครับดังนั้นพี่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน3นะครับลบเลยนะครับ เศษ1ส่วน3นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อยู่ในรูปของอะไรครับ4หารด้วย1ส่วน3ใช่ไหมครับ4หาร1ส่วน3นะครับ ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็น12ใช่ไหมครับดังนั้นก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับว่า a คือ12นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะดูค่า b กันนะครับว่า b เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ b เนี่ยเท่ากับ3บวก3เศษ1 2เศษ1ส่วน3นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย3เศษ1ส่วน2คูณกับ1เศษ1ส่วน7นะครับ เราก็แยกคิดนะครับ คิดของตัวเศษก่อนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นการบวกกันลักษณะนี้นะครับ น้องสามารถเอาตัวเลขเนี่ยบวกกันได้เลยนะครับ ดังนั้นจะได้ออกมาเป็น5เศษ1ส่วน3นะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับ ก็3เศษ1ส่วน2เราสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้โดยการเอา2คูณ3แล้วก็บวก1นะครับ ได้ออกมาเป็น7ส่วน2นะครับ แล้วก็คูณกับตัวข้างหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ7คูณกับ1บวก1นะครับ ได้เป็น8ส่วน7นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดนะครับ2 1 2 2 4 8นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ5เศษ1ส่วน3เนี่ยส่วนด้วย4นะครับ ก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ เอา5คูณ3บวก1นะครับ ก็ได้16ส่วน3นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย4นะครับ สังเกตตัวข้างล่างนะครับ นี่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ เราสามารถจับมันคูณกันได้นะครับ ก็จะกลายเป็น16ส่วน12นะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น4 4 16 4 3 12นะครับ ได้เศษ4ส่วน3นะครับ แล้วข้อนี้เขาถามว่าให้เอา a ส่วน b นะครับ น้องก็จัดการได้เลยครับ a ส่วน b ก็คือ 12 ส่วนด้วย4ส่วน3นะครับ ก็คือ 12 หาร4ส่วน3นะครับ เราก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ แล้วก็ทำการตัดเลยนะครับ4 3 12 ก็เลยได้คำตอบมาเป็น9นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่า a ส่วน b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 9 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่1โอเคนะครับ มาดูข้อ 2 กันต่อนะครับ ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดให้ a เท่ากับ 0.01 นะครับ แล้วก็หารด้วย 0.001 แล้วก็หารด้วย 0.1 นะครับ และ b เท่ากับ 20 ลบ 3 คูณ 5 นะครับ แล้วบอกว่า a บวก b เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าใดนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว a นะครับ หาค่า a กันก่อนนะครับ a เนี่ยหาได้จาก 0.001 นะครับ หารด้วย 0.001 โอเค น้องก็อาจจะใช้เรื่องของเศษส่วนเข้ามาช่วยนะครับ 0.001 หารด้วย 0.0001 นะครับ เอาคู่ที่ 1 ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนจุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ข้างบนก็เลื่อนตามนะครับ 1 2 3 4 นะครับ เติม0เป็น1ตัวนะครับก็เท่ากับ10ส่วน1นะครับ นั่นคือได้10นะครับแล้วน้องก็เอาไปหาร 0.1 ต่อนะครับ หารด้วย 0.1 ก็ใช้เรื่องของเศษส่วนเข้ามาช่วยอีกนะครับก็จะเป็นส่วน 0.1 นะครับก็ เลื่อนจุด1ครั้งใช่ไหมครับเติม0เพิ่มไปอีก1ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น100หารด้วย1นะครับ ได้คำตอบเป็น100นั่นเองนะครับ ก็ได้ค่า a มาแล้วนะต่อไปนะครับเราไปดูค่า b กันต่อนะครับค่า b เนี่ยเขาบอกว่า ให้เราเอา20ลบ3แล้วก็คูณ5นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของลบกับคูณ ผสมกันนะครับเราจะต้องทำการคูณกันก่อนนะครับก็ใส่วงเล็บให้กับตัวคูณแล้วกันนะครับ ก็จะได้20ลบกับ3คูณ5ได้15นะครับลบกันได้5นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ค่า b มาแล้วนะครับเขาถามว่า a บวก b มีค่าเป็นเท่าใดนะครับน้องก็ตอบแล้วตอบ เอา a มาบวก b เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ100บวกด้วย5นะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น105นั่นเองนะครับ ข้อที่2ก็ตอบ105นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่3กันนะครับข้อที่3เขาบอกว่าถ้า a ต่อ b เท่ากับ5ต่อ6นะครับ b ต่อ c คือ12ต่อ7แล้ว a ต่อ c เนี่ย ตรงกับเท่าใดนะครับก็เขียนกันเลยนะครับ a ต่อ b ก็คือ5ต่อ6นะครับน้องก็เขียนเลข5เลข6เนี่ยลงไปข้างล่างนะ5ต่อ6ต่อไปเขาให้ b ต่อ c มาใช่ไหมครับ b ต่อ c คือ12ต่อ7นะครับ ให้อัตราส่วนมา น้องต้องสังเกตนะครับว่ามันมีตัวอะไรที่เหมือนกันนะครับนั่นคือตัว b ถูกไหมครับ เขาให้ตัว b มานะครับเหมือนกันนะแต่ว่าค่าตัวเลขมันไม่เท่ากันนะครับน้องสังเกตนะครับ b ของ a ต่อ b เนี่ยได้6นะครับส่วน b ของ b ต่อ c เนี่ยมันเป็น12นะครับซึ่ง ค่ามันไม่เท่ากันนะน้องต้องคิดว่าเอ๊ะทำยังไงค่ามันถึงจะเท่ากันได้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเลข6ตัวนี้ให้กลายเป็น12นะครับโดยการเอา 2คูณนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะได้อัตราส่วน ตัวใหม่ออกมานะครับของ a ต่อ b นะครับก็คือ ได้เป็น2คูณ5นะครับก็คือ10นะครับแล้วก็2คูณ6ก็จะได้เป็น12ตอนนี้เราก็จะได้อัตราส่วนของตัว b เนี่ย เป็น12เท่ากันแล้วนะครับเราก็เลยสามารถเอามารวมกันได้นะครับก็จะเขียนอัตราส่วนที่สามารถเอามาเขียนด้วยกันได้นะครับ a ต่อ b ต่อ c นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ10ต่อ12นะครับน้องก็เขียนไปเลยว่า10ต่อ12นะครับและของตัว c ก็คือเลข7นะครับ แล้วข้อนี้เขาถามว่า A ต่อ C เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ A ต่อ C น้องก็ดูเลยครับว่า A คืออะไรนะครับ A คือ 10 C คือ 7 นะครับ ก็สามารถตอบได้เลยว่า A ต่อ C ก็คือ 10 ต่อ 7 นั่นเองนะครับ ก็นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 3 นะครับ มาดูข้อที่ 4 กันต่อนะครับ ข้อที่ 4 เขาบอกว่านางสมใจเนี่ยมีลูกทั้งหมด 3 คนนะครับ คือ plus sigma และ gamma นะครับ ลูกทั้ง 3 คนทำงานแล้วและแยกไปอยู่ต่างหาก แต่ทุกคนจะแวะมาเยี่ยมแม่สม่ำเสมอนะครับ โดยตกลงกันว่า plus เนี่ยจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 4 วัน ซิกมาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 5 วัน และแกมมาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 8 วันนะครับ ถ้าลูกทั้ง 3 คนมาเยี่ยมแม่พร้อมกันในวันที่ 25 มิถุนายน ถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ ก็ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของคอรนอนะครับ ถ้าถามเรื่องของเวลาที่จะมาพร้อมกันอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคอรนอนะครับ เราก็ลองอ่านข้อกอไก่ก่อนนะครับกอไก่เขาบอกว่าแม่จะได้พบ plus นะครับ และแกมมานะครับ plus กับแกมมานะครับ พร้อมกันอีกครั้งเนี่ยในวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ เราก็ลองคิดกันดูว่าเอ๊ะอีกกี่วันนะครับ แม่ถึงจะพบ plus และแกมมานะครับ น้องก็ไปดูในโจทย์นะครับว่า กี่วัน plus จะมาหาแม่นะครับ plus เนี่ยเขาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 4 วันนะครับ ส่วน แกมมาเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 8 วันนะครับ แสดงว่าข้อกอไก่เนี่ยถ้าน้องอยากรู้ว่ามันถูกหรือผิดนะครับ น้องก็แค่หาคอรนอของอะไรครับ เลข 4 กับเลข 8 นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ 4 กับ 8 นะครับ หาคอรนอมานะครับ 2 2 4 2 4 8 นะครับ 2 1 2 2 2 4ตอนนี้เราจะได้คอรนอเป็นเท่าไหร่ครับ คอรนอคือจับ2คูณ2คูณ2นะครับ ก็จะได้เป็น 8 นะครับ แสดงว่าอีก 8 วันนะครับ แม่จะได้พบกับ plus และแกมมานะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูจากโจทย์ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาพร้อมกันเนี่ย ในวันที่ 25 มิถุนายนนี่คือครั้งแรกที่เจอพร้อมกันนะครับ บวกไปอีก 8 วันนะครับ ลองคิดว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ มิถุนายนมีทั้งหมด 30 วันนะครับ แสดงว่าอีก 5 วันจะสิ้นเดือนถูกไหมครับ เราคิดมาได้ 8 นะครับ หายไป 5 วันจะสิ้นเดือนนะครับ ก็เหลืออีก 3 วันถูกไหมครับเหลืออีก 3 วัน ให้เดือนกรกฎานะครับ คือเดือนถัดไปนะครับ เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรครับ 3 กรกฎาคมคือวันที่แม่จะพบ plus และแกมมานะครับ แสดงว่าข้อกอไก่เนี่ยพูดถูกแล้วนะครับกอไก่ถูกนะครับ ต่อไปนะครับ น้องมาดูข้อขอไข่กันต่อนะครับ ข้อขอไข่เนี่ยเขาบอกว่า แม่จะพบ plus และซิกมานะครับมาดูกันต่อนะครับ จะพบ plus และซิกมานะครับ เดี๋ยวพี่ขอลบออกก่อนนะครับ ลบออกไปก่อนนะครับ ข้อขอไข่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ แม่จะพบ plus และ sigma ใช่ไหมครับ plus และ sigma น้องก็ไปดูในโจทย์นะครับว่า plus เนี่ยเขาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 4 วันนะครับ แล้วก็ sigma เนี่ยเขาจะมาเยี่ยมแม่ทุกๆ 5 วันนะครับ แสดงว่าเราก็สามารถทราบได้จากการหาคอรนอของเลข 4 และเลข 5 นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เลข 4 และเลข 5 นะครับ หาคอรนอมานะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ 2 2 4 นะครับ 5 นะครับ 2 1 นะครับ ดึง 5 ลงมานะครับ แล้วก็ 5 1 1 นะครับ แสดงว่าคอรนอของ 4 และ 5 คืออะไรครับ2คูณ2คูณ5นะครับ ก็คือได้ออกมาเป็นอะไรครับ2คูณ2คูณ5มีค่าเป็น 20 นะครับ แสดงว่าอีก 20 วันนะครับ แม่จะพบ plus และ sigma นะครับ ก็หลักการคิดก็คิดเหมือนเดิมเลยครับ จาก 25 มิถุนายนนะครับ อีก 5 วันจะสิ้นเดือนนะครับ แสดงว่าตอนนี้ก็จะเหลืออีก 15 วันนะครับ ให้เข้าสู่เดือนกรกฎานะครับ แสดงว่าเราก็สามารถตอบได้เลยว่า plus และ sigma เนี่ยแม่เขาจะได้พบนะครับ ในวันที่อะไรครับ 15 กรกฎาคมนะครับ ก็ข้อขอไข่ผิดนะครับ ถ้าจะให้ถูกก็คือวันที่อะไรนะครับ ต้อง 15 กรกฎาคมนะครับต่อไปนะครับ เราไปดูข้อคอควายกันต่อนะครับ ข้อคอควายเนี่ยเขาบอกว่าแม่จะได้พบทั้ง 3 คนนะครับ พร้อมกันอีกครั้งในวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ทั้ง 3 คนแสดงว่าเราก็ต้องใช้ข้อมูลของเลขทั้ง 3 ตัวนะครับ นั่นคือ 4 วัน 5 วัน แล้วก็ 8 วันนะครับ ก็หาคอรนอนะครับของเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 8 เริ่มเลยนะครับ ก็เลข 2 นะครับ 2 2 4 2 5ไม่ได้นะครับ ดึงเลข 5 ลงมานะครับ 2 4 8 แล้วก็หารต่อนะครับหาคอรนอให้เจอนะครับ ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าคอรนอคืออะไรครับคอรนอคือ2คูณ2คูณ5คูณ2นะครับได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ออกมาเป็น 40 นะครับ แสดงว่าอีก 40 วันนะครับ แม่จะพบทั้ง 3 คนพร้อมกันนะครับวิธีการคิดก็คิดเหมือนเดิมเลยครับเริ่มคิดเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออะไรครับ 25 มิถุนาใช่ไหมครับ อีก 5 วันจะสิ้นเดือนนะครับ ก็เหลืออีกเท่าไหร่ครับ 35 วันนะครับ ให้เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคมมีกี่วันครับ 31 วันนะครับ แสดงว่าก็จะเหลือให้สู่เดือนสิงหากี่วันครับ 4 วันนั่นเองนะครับ แสดงว่าข้อคอควายถ้าจะถูกต้องเป็นวันที่อะไรครับ 4 สิงหาคมนะครับข้อคอควายก็ผิดด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วนะครับ ว่าข้อที่ 4 เนี่ยข้อที่ถูกมีข้ออะไรบ้างครับ ข้อกอไก่ข้อเดียวนะครับที่ถูกต้องนะครับ นอกนั้นคือข้อขอไข่และข้อคอควายเนี่ยผิดนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 4 นะครับ โอเคนะครับ มาดูข้อที่ 5 กันต่อนะครับ ข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของตัวข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวข้างล่างนะครับ จะมีค่าตรงกับข้อใดนะครับ อันดับแรกเราก็มาลองคำนวณเลขกันนะครับ ผลลัพธ์ของตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาน้องจะบวกเลขนะครับ ให้น้องพยายามเอาตัวที่มันรวมกันแล้วมันมีค่าเป็น 10 นะครับ เช่น 9 นะครับ ต้องรวมกับเลข 1 ตัวนี้นะครับ ถึงจะเป็น 10 นะครับ แล้วก็อาจจะจับอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ 3 กับ 7 นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ พี่เริ่มคำนวณนะครับ เอา 1 3 5 7 9 เนี่ย เอาไปบวกกับ 3 5 7 9 1 นะครับรวมกันนะครับ 0 ทด 1 17 7 ทด 1 13 3 ทด 1 นะครับ แล้วก็ 9 4 นะครับ เก็บไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เอาของสีเขียวนะครับ บวกกันนะครับ ก็จะเป็น 5 7 9 1 3 นะครับ บวกกับ 9 1 3 5 7 นะครับ 0 ทด 1เท่าไหร่เนี่ย 7 2 ทด 1 9 1 4 นะครับ ได้แสนกว่านะครับ หลังจากนั้นก็เอามารวมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราคู่สีม่วงเนี่ยเราได้แล้วนะครับ ก็คือคำตอบตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่สีเขียวเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับคำตอบคือ 140,000นะครับ แล้วก็เอามาบวกกับตัวสุดท้ายด้วยนะครับ ก็คือ 70,000 กว่านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ 49370 นะครับ บวกกับ 149,270 นะครับ แล้วก็บวกกับ 79,135 นะครับ รวมเลขนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ลองคิดเลขกันดูนะครับ 7 27 นะครับ 17 นะครับ200,000 กว่านะครับ นี่คือผลลัพธ์ของตัวด้านบนนะครับ ที่พี่ขอเขียนเก็บไว้นะครับ 277,775 นะครับ นี่คือผลลัพธ์ของด้านบนนะครับ ของตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าให้เอาหารด้วยเลขข้างล่างนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ คือเลือกตัวที่มันลงท้ายด้วย แล้วบวกกันเนี่ยมีค่าเป็น 10 นะครับ นั่นคือใช้ 11,111 นะครับ กับ 99,999 นะครับ เอามารวมกันนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ 11111 นะครับ เอามาบวกกับ 99,999 นะครับ ก็บวกกันไปนะครับ0ทด1นะครับ11ทด1 11ทด1 11ทด1นะครับ ได้เป็น 111,110 นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปบวกกับตัวที่เหลือก็คือ 50,000 กว่านะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ 111,110 นะครับ เอาบวกกับ 55,555 นะครับ ก็บวกเลขออกมาได้เป็น 566661 นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พี่ก็ขอเอาคำตอบเนี่ยมาไว้ข้างๆนะครับ 166665 นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ส่วนของข้างล่างมาแล้วนะครับ ก็คือตัวที่เราต้องการเอามาหารนะครับ คือตัวนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เขาถามว่า ถ้าเอาสีเขียวนะครับ หารสีแดงเนี่ย คำตอบมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ลองมาเขียนกันดูนะครับ พี่ขอลบตรงนี้ออกนะครับ เป็นการคำนวณเลขนะครับ เริ่มเลยนะครับ2 7 7 7 7 5นะครับ หารด้วยอะไรครับ1 6 6 6 6 5นะครับ สังเกตไหมครับ มันลงท้ายด้วยเลข5นะครับ แสดงว่าเราสามารถเอาแม่5หารได้นะครับ ก็เอาแม่5ตัดเลยนะครับ ให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ5 5 25นะครับ5 5 25 5 5 25นะครับ5 5 25นะครับ แล้วก็5 5 25นะครับ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 55,555 นะครับ ตัวข้างล่างก็เหมือนกันครับ เอาแม่5ตัดใช่ไหมครับ5 35นะครับ5 35 5 35นะครับ5 35นะครับ แล้วก็5 35โอเค ตัวเศษได้เป็น 55,555 ครับ ตัวส่วนได้ 33,333 นะครับ ก็ตัดได้อีกนะครับ ก็สามารถใช้ 11,111 ตัดได้นะครับ ก็ใช้เลยนะครับ ข้างบนก็จะได้เลข5นะครับ ส่วนข้างล่างได้เลข3นะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ของข้อนี้ก็คืออะไรครับ5ส่วน3นะครับ หรือว่าตอบในรูปแบบของเศษคละก็คืออะไรครับ3 1 3นะครับ แล้วก็เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อที่5เราก็จะตอบว่าคำตอบก็คือ1เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับ โอเคนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่ 6 กันนะครับ โจทย์ข้อที่ 6 เนี่ยเขาบอกว่าปัจจุบันแม่กับลูกมีอายุรวมกันได้ 50 ปีนะครับ ต่อมาเมื่อลูกมีอายุเท่ากับแม่ในปัจจุบัน จะทำให้อายุของแม่กับลูกเนี่ยรวมกันได้ 110 ปีนะครับ คำถามคือปัจจุบันแม่กับลูกมีอายุต่างกันกี่ปีนะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของอายุนะครับ เวลาเจอโจทย์อายุเนี่ยให้เราตีตารางขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองดูว่าโจทย์เนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงคำว่า ปัจจุบันกับ ในเวลาต่อมานะครับ ในเวลาต่อมาก็คือเป็นเรื่องของอนาคตถูกไหมครับ ดังนั้นน้องก็ลองตีตารางขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนคำว่า ปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะครับ พี่เขียนไปนะครับ ปัจจุบัน และคำว่าอนาคตนะครับ มีตัวละครอยู่2ตัวคือ แม่กับลูกนะครับ เราก็เขียนไปนะครับ แม่นะครับ แล้วก็ ลูกนะครับ ปัจจุบันเขาบอกว่า อายุของแม่กับลูกเนี่ยเขารวมกันได้50 ปีนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าแม่อายุเท่าไหร่แล้วก็ลูกอายุเท่าไหร่นะครับ พี่ก็ลองตั้งให้แม่เนี่ยเขาอายุ A ปีนะครับ ในปัจจุบัน แล้วก็ลูกให้อายุเขาเป็น B ปีแล้วกันนะครับ และสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยอายุของเขารวมกันได้ 50 ปีนะครับขอทดไว้ข้างล่างนะครับ A บวก B แล้วจะเป็น 50 ปีนะครับ อายุแม่กับลูกรวมกันปัจจุบันจะเป็น 50 ปีนะครับ ต่อไปนะครับในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าต่อมาเมื่อลูกมีอายุเท่ากับแม่ในปัจจุบันก็คือ ลูกก็จะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ อายุของลูกจะเปลี่ยนเป็น A ปีนะครับ เท่ากับแม่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ อายุของแม่เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยแม่อายุเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกว่า ในช่องของอนาคตเนี่ยอายุของแม่กับลูกของเขารวมกันได้ 110 ปีนะครับพี่ทดไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ 110 ปีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไม่คิดกันต่อนะครับว่าเอ๊ะอายุรวมกันในปัจจุบันกับอนาคต ปัจจุบันรวมกันได้ 50 ปีนะครับ อนาคตรวมกันได้ 110 ปีนะครับ น้องก็ลองคิดดูนะครับว่าจาก 50 กลายเป็น 110 เนี่ย มันเกิดการบวกเลขเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็เกิดการบวกเลขเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ 60 ใช่ไหมครับเพิ่มอีก 60 นะครับ ทีนี้ หมายความว่า จาก A ไปเป็น B และจาก B ไปเป็น C จาก A ไปเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย คือมันเกิดการเพิ่มขึ้น ทั้งหมดเลย 60 นะครับ ดังนั้นการเพิ่มขึ้นของปัจจุบันไปเป็นอนาคตเนี่ย มันมีการเพิ่มขึ้น 60 เราก็ต้อง 60 เนี่ยมาแบ่งให้การเพิ่มขึ้นของแม่และของลูกแบบเท่าๆกันนะครับ นั่นคือเท่าไหร่ครับ บวกเพิ่ม คนละ 30 ปีนั่นเองนะครับ ถ้าเพิ่มก็ต้องเพิ่มเท่ากันในอนาคตนะครับ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยอายุของแม่ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ a บวก 30 นั่นเองนะครับ น้องก็เขียนไปนะครับ a บวก 30 ตอนนี้เราก็สามารถได้สมการไปแล้วนะครับ นั่นคือถ้าเราเอาอนาคตรวมกันเนี่ย ของแม่กับของลูกนะครับ เอามารวมกันนะครับ มันจะมีค่าเป็น 110 นั่นเองนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ a บวก 30 นะครับ นี่คืออายุของแม่ในอนาคตนะครับ แล้วก็ เอามาบวกกับอายุของ ลูกในอนาคตนะครับ จะมีค่าเป็น 110 ปีนะครับ ลองแก้สมการกันดูนะครับ a บวก a ก็คือ 2a นะครับ ก็ได้ 2a บวก 30 เท่ากับ 110 นะครับ ย้ายข้างไปลบได้เท่าไหร่ครับ 80 นะครับ 2a เท่ากับ 80 a เดียวเลยมีค่าเป็น 40 นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอะไรครับ a คือ 40 นะครับ ซึ่ง ตัว a เนี่ย ตัว a คือ 40 นะครับ a ก็คืออายุในปัจจุบันของใครครับ ของแม่นะครับ แล้วก็ เราก็สามารถหาได้แล้วนะครับว่าปัจจุบันแม่กับลูกเขาอายุต่างกันกี่ปีนะครับ ก็จะทราบว่าอะไรครับแม่ในปัจจุบันเนี่ยแม่อายุ 40 ปีนะครับพี่เขียนนะครับ ปัจจุบัน แม่นะครับอายุ 40 ปีนะครับ ต่อไปนะครับไปดูของลูกบ้างนะครับ แล้วลูกจะอายุเท่าไหร่นะครับ ในช่องปัจจุบันเรารู้ว่าอะไรครับ เรารู้ว่า แม่กับลูกในปัจจุบันเขารวมกันเป็น 50 ปีถูกไหมครับ แม่กับลูกเนี่ยในปัจจุบันนะครับเขารวมกันใน 50 ปี แสดงว่าถ้าปัจจุบันแม่อายุ 40 ปี ลูกก็จะอายุ 10 ปีนั่นเองนะครับเราก็จะรู้ได้แล้วนะครับว่าลูกอายุ 10 ปีนะครับคำถามคือแม่กับลูกอายุต่างกันกี่ปีก็คือ จับอายุของแม่ในปัจจุบันลบกับอายุของลูกในปัจจุบันนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 30 ปีนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อที่ 6 เนี่ยตอบได้เลยนะครับว่าปัจจุบันแม่กับลูกเนี่ยเขาอายุต่างกัน 30 ปีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 6 นะครับ เป็นเรื่องโจทย์ของอายุนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ